ไม่รู้ว่าวันนี้ชีวิตจะเจอเรื่องดีไหม แต่ขอให้คิดดีกับทุกเรื่องไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะโยมนะ ถ้าวันนี้จะเจอเรื่องดีไม่ได้ ก็คิดดีกับทุกเรื่องให้ได้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าใครเขาขับเบนซ์ตาโต เราก็ขับโตโยต้าผ่อนตาเหลือกก็ไม่เป็นไร ใครเขามีนาฬิกาโรเล็กซ์ของเราก็ใส่แบบเหล็กเป็นกิโลกิโลก็ได้ ใครเขามีกระเป๋าหลุยส์วิตตอง เราก็ห่อใบตองไปก็คงพอไหว ใครเขาจะมีอะไรอะไร เราก็คิดดีให้ได้ว่าของเรามันก็ดีในแบบของเราเหมือนกัน วันนี้จะเจอเรื่องดีหรือไม่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่คิดดีกับทุกเรื่องให้ได้ไว้ก่อน นั่นแหละกำไรของชีวิตจริงๆนะโยม ไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเจอเรื่องดีหรือไม่ดีไหม แต่ขอให้คิดดีกับทุกเรื่องไว้ให้ได้ ถ้าชีวิตนี้มันจะเจอเรื่องร้ายๆ อย่างน้อย ถ้าขาขาดเหลือข้างเดียว ก็มองคนที่ไม่มีขาสักข้าง เราก็ยังดีกว่าเขา และเอาขาข้างเดียวของเราไปช่วยเขาก็ดีเหมือนกัน